สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป EP ที่ 484 นะครับทุกคนสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ ผมก็มีโอกาสได้ทำคลิปให้น้อง FC 3 คน หลังจากที่น้องผู้หญิงทั้ง3คนได้ไลน์มาคุยกับผม แล้วก็เล่าเรื่องราว แล้วก็ความในใจของตัวเองที่เคยติดพนันออนไลน์ ว่าจะมีความรู้สึกอย่างไรเสียใจอย่างไรแล้วก็แก้ไขอย่างไร และเรื่องราวของคนที่หนึ่ง ผมก็ต้องยอมรับนะครับในความพยายาม และก็มีสติ ส่วนคนที่สองก็ต้องยอมรับว่ายังต้องเหนื่อย ยังต้องทนกับปัญหาอะไรอีกหลายๆอย่าง และคนที่สามก็น่า ชื่นชม เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสณตอนนั้นก็มีสติ แล้วก็ลุกขึ้นสู้นะครับ ทั้ง3คนเนี้ย ผมรวบรวมไว้ในคลิปแล้ว ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย รู้โทษของการพนัน ว่าถ้าคุณไม่ยอมเลิกตั้งแต่วันนี้ ถ้าคุณยังเล่นอยู่ คุณก็อาจจะไม่เหลืออะไร การพนันไม่ใช่ขนมหวานสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ แต่มันคือหนทางหรือทางด่วนพิเศษ ที่จะนำพาพวกเราทุกคน สู่ความหายนะ ไม่ว่าจะเป็นการเสียใจ การทรมาน ความเครียด และอะไรต่างๆอีกมากมาย ขอให้ทุกคนนะ ตั้งใจเลิกพนันวันต่อวันนะครับ อย่ามีเงินในบัญชี หาคนอื่นมาจัดการเรื่องเงิน แล้วก็พยายามเปลี่ยนโหมดตัวเอง ไปทำอาชีพเสริมนะครับ ผมเชื่อว่าใน3คลิปเนี้ย ทุกคนจะได้เห็นความแตกต่าง เห็นมุมมอง ของคนที่มีสติ ของคนที่ยังไม่เลิก และอะไรอีกหลายๆอย่าง ให้ข้อคิด ให้คติเตือนใจนะครับโดยรวมก็จะ ประมาณนั้นนะครับอ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องสู้ชีวิต น้อยที่มีหนี้ 500,000 ตามด้วยน้องแก้วแล้วก็น้องปุ๊ตามลำดับต่อไปนะครับอ่ะไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ ชีวิตหลังเลิกพนัน น้อยผู้หญิงธรรมดาที่เคยหมดตัวเพราะบาคาร่า เรื่องราวนี้ เป็นเรื่องจริงของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ชื่อว่าน้อยอายุ 34 ปี ทำงานออฟฟิศเงินเดือน 20,000 กว่า แต่ในช่วงชีวิตที่มืดมน เธอเคยหมดเงินไปล้านกว่าบาทและกลายเป็นหนี้ 500,000 บาทเพราะบาคาร่า น้อยเป็นลูกคนกลางจากครอบครัวต่างจังหวัด พ่อแม่ทำไร่ทำนา เธอเป็นความหวังของบ้าน ตั้งใจเรียนจนจบปริญญาตรี และมาทำงานในกรุงเทพ ชีวิตของน้อยตอนแรกก็ไม่ได้ลำบากอะไร เงินเดือน 22,000 บาท แบ่งให้ที่บ้าน 5,000 บาท เหลือก็พอใช้พอเก็บ มีชีวิตแบบคนทำงานทั่วไป จนกระทั่งวันหนึ่ง เพื่อนในออฟฟิศชวนเล่นบาคาร่า มันเริ่มจากแค่ความอยากรู้ อยากลอง เล่นแค่100-200เอง มันได้เงินง่ายนะ เดี๋ยวเล่นได้ก็ถอนเลย น้อยลองและได้ตั้งแต่ไม้แรก จาก 200 เป็น 400 จาก 400 เป็น 800 จนในสัปดาห์นั้น เธอได้กำไรมา 3,500 บาท รู้สึกว่ามันง่าย ง่ายกว่าการนั่งทำงานทั้งเดือน น้อยเริ่มเติมเงินบ่อยขึ้น จากวันละ 100 กลายเป็นวันละ 500 จนบางวันเติมหลายพันบาท พักเที่ยงก็แอบเล่น ตอนประชุมก็เล่น เธอเริ่มถอนตัวไม่ออก ภายในเวลาไม่ถึง 6 เดือน เงินเก็บที่เคยมีกว่า 80,000 บาท หายหมด เธอเริ่มกดบัตรเครดิต กู้แอป กู้เพื่อน ทั้งหมดก็เพื่อจะเอาคืนไม้ที่เสียไป มีอยู่เดือนหนึ่ง เธอแพ้แบบต่อเนื่อง เสียไปกว่า 70,000 บาท ภายใน1อาทิตย์ เธอร้องไห้ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ แต่พอผ่านไปไม่กี่วัน เธอก็เติมอีกครั้ง เพราะหวังจะเอาคืน รวมแล้วในระยะเวลาเกือบ2 ปี เธอหมดเงินไปมากกว่า 1,200,000 บาท มีทั้งเงินตัวเอง เงินที่กู้ และเงินที่ยืมคนอื่น สุดท้ายเธอต้องยอมรับว่า ฉันติดแล้ว และกำลังแพ้แบบหมดทางเดิน เธอเหลือหนี้ก้อนสุดท้าย หนี้รวมทั้งในระบบ นอกระบบ 500,000 บาท เธอคิดจะหนี คิดจะฆ่าตัวตุย แต่มีบางอย่างทำให้เธอเลือกจะสู้ เพราะว่าวันหนึ่ง แม่ของเธอโทรมา และก็ร้องไห้ บอกว่า กลับบ้านมาเถอะลูก อย่าหายไปแบบนี้เลย น้อย ลบแอปทุกแอปพนันในวันนั้น และสาบานกับตัวเองว่า ถึงฉันจะไม่เหลืออะไร แต่ฉันจะไม่กลับไปเล่นมันอีก น้อยเริ่มวางแผน จัดการหนี้ 500,000 บาท ดังต่อไปนี้คือ หนี้บัตรเครดิต 150,000หนี้นอกระบบ 200,000 วงเล็บดอกโหดนะครับ หนี้ยืมเพื่อนและญาติ 150,000ขอผ่อนเจรจาขอพักหนี้บางก้อน เธอเริ่มโทรหาทุกเจ้าหนี้ ขอเจรจา บางคนยอมให้ผ่อนเดือนละ 2,000 ถึง 3,000 บาท บางคนให้จ่ายขั้นต่ำไปก่อน นอกจากทำงานออฟฟิศประจำ เธอเริ่มหารายได้เสริมทันที ทำเพจรับจ้างพิมพ์งาน ตรวจไวยากรณ์ ขายของออนไลน์ วงเล็บรับเสื้อผ้ามาจากประตูน้ำ เสาร์อาทิตย์ไปช่วยร้านอาหาร ล้างจาน ได้วันละ 300 ถึง 400 บาท กินข้าวแกงวันละมื้อใหญ่กับมาม่า งดกาแฟ งดชานม งดเดินห้าง หยุดการใช้เงินที่ไม่จำเป็นแม้แต่นิดเดียว จากที่เคยใช้เดือนละ 10,000 บาท เหลือใช้แค่ 3,500 ถึง 4,000 เธอหยุดเข้าสังคม หยุดดูไลฟ์ หยุดดูคนเล่นพนัน ทุกเช้า เธอตื่นขึ้นมาเขียนโพสต์ในกระดาษว่า วันนี้ฉันยังไม่กลับไปเล่น และฉันภูมิใจในตัวเอง บางคืนเธอร้องไห้ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ เพราะแต่ละเดือนที่เธอจ่ายหนี้ไป มันทำให้เธอเห็นแสงสว่างเล็กๆ ที่ปลายอุโมงค์ 3 ปีต่อมา น้อยอายุ 37 ปี เธอปลดหนี้ทั้งหมดได้ครบ ไม่มีหนี้ค้าง ไม่มีดอกทบ มีเงินเก็บก้อนเล็กๆ ประมาณ 30,000 บาท และที่สำคัญที่สุด เธอไม่ได้แตะการพนันอีกเลย แม้แต่ครั้งเดียว การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยจริง มันแค่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้ตอนต้น และหมดทุกอย่างตอนจบ แต่ถ้าคุณผ่านมันได้ คุณจะรู้ว่าไม่มีอะไรน่าภูมิใจไปกว่าการไม่กลับไปอีกเลย ถ้าเรื่องราวของน้อยทำให้คุณมีกำลังใจ แชร์มันต่อไปได้ครับ ให้คนที่ยังไม่หลุดจากวงจรนี้ เพราะบางทีเรื่องราวของน้อยอาจเปลี่ยนชีวิตใครอีกคนได้ เสียงของแก้ว ผู้หญิงคนหนึ่งที่แพ้ให้กับสล็อต แก้ว ผู้หญิงวัย 34 ปี มีลูกหนึ่งคน มีแฟนที่อยู่กินด้วยกันมาหลายปี ชีวิตไม่ได้ร่ำรวยอะไร บ้านหลังเล็กๆ ผ่อนมอเตอร์ไซค์ไว้ใช้งาน รายได้รวม2คน ก็แค่พออยู่พอกิน แต่ใครจะคิดว่าโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว จะเป็นประตูสู่ความหายนะ มันเริ่มจากตอนที่เพื่อนในที่ทำงาน โชว์ให้ดูว่าเล่นสล็อตได้เงิน ในตอนแรก เธอก็ไม่ค่อยสนใจ แต่พอเห็นว่าใส่ไปแค่100 200แล้ว ได้เงินกลับมาเป็นพัน เธอก็ลองบ้าง แรกๆ เหมือนได้กำไร จนเริ่มเล่นทุกวัน หลังเลิกงาน แค่เล็กๆน้อยๆ พอให้รู้สึกสนุก ไม่ได้คิดจะจริงจังอะไร แต่สล็อตมันไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือหลุมดำ จากที่เคยเล่น วันละ100กลายเป็นวันละพัน และพอเสีย เธอก็อยากได้คืน กดบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หมดเกลี้ยง ยังไม่เข็ด ยืมเพื่อน ยืมญาติ บอกว่าจะคืนแน่ๆ ขอแค่นี้จริงๆ เล่นหนักขึ้น แพ้หนักขึ้น จนวันหนึ่ง บัญชีเหลือ0 บาท ทอง1 สลึง ที่ซื้อไว้ให้ลูก ก็เอาไปขาย โทรศัพท์ของแฟน ก็เอาไปจำนำ เงินหมดทุกอย่าง สิ่งที่แย่ไปกว่านั้น ก็คือศักดิ์ศรีของเธอก็เริ่มหมดไปด้วย ตอนนั้นเอง เธอรู้จักพวกเงินกู้นอกระบบ โทรไปหาเขา เพราะต้องการเงินแค่ 3,000 บาท แต่พอได้เงินมา ดอกวันละ 300 บาท จากเงิน 3,000 บาท กลายเป็นต้องใช้คืน 9,000 บาท และแน่นอนว่า เธอไม่มีวันหาเงินได้ทัน เลยต้องกู้เจ้าใหม่มาปิดเจ้าเก่า กลายเป็นวงจรนรก มีอยู่วันหนึ่ง เจ้าหนี้มาหน้าบ้าน เคาะแรงจนลูกตื่น แม่ของแฟนที่มาเยี่ยมพอดีร้องไห้ไม่หยุด แก้วได้แต่ก้มหน้า น้ำตาไหล เธออยากหายไปจากโลกนี้ด้วยซ้ำ เธอไม่ได้ติดหรู ไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือย ไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้ช็อปของแพง แต่หนี้สินที่ตามมาทุกวันกำลังฆ่าชีวิตของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งอย่างช้าๆ แฟนที่เคยเข้าใจ เริ่มหมดความอดทน ไม่ใช่เพราะเขาใจร้าย แต่เพราะเขาเองก็ต้องรับผิดชอบหนี้บางก้อนแทนเธอ พาลูกไปหาญาติ เพราะบ้านเริ่มไม่ปลอดภัย และแก้วเหลือแค่ตัวเอง เธอเครียดจนกินข้าวไม่ลง บางคืนหลับตาลงได้ แต่ตื่นมา เพราะเสียงหัวเราะในฝันของเจ้าหนี้ เป็นฝันที่เสมือนจริง ฝันที่บอกว่าไม่มีใครช่วยเธอได้ เพราะนี่คือสิ่งที่เธอเลือกเอง แต่สิ่งที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่หนี้ ไม่ใช่เสียงด่า แต่คือคำพูดของลูก ที่ครั้งหนึ่ง เดินมาบอกแม่ พ่อบอกว่าแม่เป็นคนไม่ดี แม่อย่าทำให้หนูกลัวได้ไหม วันนั้น แก้วเกือบตบหน้าตัวเอง เธอรู้ว่าเธอทำให้เด็กคนหนึ่งกลัว เด็กที่ควรได้รับความอบอุ่นจากแม่ ตอนนี้แก้วนอนไม่หลับทุกคืน เธอไม่รู้จะพึ่งใคร ไม่มีใครเข้าใจ บางคนบอกให้เข้าวัด บางคนบอกให้เธอเลิก แต่ไม่มีใครรู้ว่าคนติดพนัน มันไม่ได้แค่เลิกง่ายๆ เธอไม่ได้ต้องการเงิน เธอแค่ต้องการอ้อมกอดของใครสักคน ที่จะไม่ด่าเธอ และจะบอกว่ามันอาจสายไปแล้ว แต่ถ้าเธอเริ่มตอนนี้ มันจะไม่สายกว่านี้ การพนันไม่เคยปราณีใคร ไม่ว่าคุณจะดีแค่ไหน รวยแค่ไหน ถ้าคุณลอง มันจะลากคุณลงไป จนกว่าจะหมดทุกอย่าง หยุดตอนที่ยังพอมีให้เสีย ดีกว่าหยุดตอนที่คุณไม่เหลืออะไรเลย แก้วเคยเป็นผู้หญิงธรรมดา แต่สล็อตทำให้เธอเกือบไม่เหลือ แม้แต่ความเป็นแม่ของลูก เรื่องราวของน้องปุ๊ จากหนี้พนันสู่แม่ค้าหมูปิ้ง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าน้องปุ๊ ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่เคยเก็บเงินได้100,000แต่กลับหมดเกลี้ยงใน3 ปี เพราะพนันสล็อต เรื่องของปุ๊อาจจะไม่เหมือนกับใครอีกหลายคน ที่เริ่มต้นจากความอยากรู้อยากลองแล้วสุดท้ายก็ถลำลึก ปุ๊เริ่มเล่นสล็อตออนไลน์ตอนอายุประมาณ 25 ในช่วงที่ชีวิตเหมือนจะไปได้ดี มีงานประจำ มีเงินเก็บในบัญชีราวๆ 100,000 บาท เธอรู้จักเว็บพนันจากเพื่อนที่ทำงาน ซึ่งเขาชอบเอายอดเงินที่ได้จากการปั่นสล็อตมาอวด แรกๆปุ๊ก็แค่ลองเล่นวันละ100-200 บาท เล่นคลายเครียดหลังเลิกงาน แต่ไม่นานเธอก็เริ่มเติมเงินวันละหลายร้อย กลายเป็นพันและกลายเป็นหมื่น ช่วงปีที่สองเธอเริ่มกู้เงินมาเล่น จากแค่ยืมเพื่อนยืมแฟนก็กลายเป็นกู้แอป กู้รายวัน เธอคิดว่าแค่ได้แจ็คพอตใหญ่ ครั้งเดียวก็จะถอนคืนได้หมด แต่สุดท้ายมันไม่เคยเป็นอย่างที่เธอหวังเลย ปุ๊หมดเงินเก็บ100,000 บาทภายใน3 ปี แถมยังกลายเป็นหนี้พนันอีก100,000 บาท วันหนึ่ง ปุ๊นั่งอยู่หน้าบ้าน มือถือในมือไม่มีแอปธนาคารให้เปิดอีกแล้ว โทรศัพท์มีแต่เบอร์ทวงหนี้เด้งขึ้นมาทุกชั่วโมง แฟนเริ่มตีตัวออกห่าง ครอบครัวก็เอื่อมระอา วันนั้นเองที่เธอตัดสินใจว่าพอแล้ว ปุ๊เริ่มต้นด้วยการขายหมูปิ้งหน้าบ้าน เธอมีเงินทุนแค่ 3,000 บาทในกระเป๋า ซื้อหมู ไม้ เตาถ่าน เครื่องหมัก แพ็คถุง แล้วออกขายช่วงเช้า เริ่มตี 5ไปขายแถวโรงงานกับหน้าออฟฟิศ ตอนเย็นก็กลับมาหมักของไว้ขายรอบเย็นอีกรอบ แม้จะเหนื่อย แต่วันแรกก็ขายหมด ได้กำไรราวๆ 300 บาท วันต่อมาก็ทำเพิ่ม กลับบ้านดึกหน่อย แต่ก็ยังขายหมดอีก 6 เดือนผ่านไปหนี้เริ่มทยอยหมด 1 ปีผ่านไป เธอหมดหนี้100,000 บาทได้ เธอบอกว่าไม่มีวันไหนที่ฉันลืม ความพังที่สล็อตมอบให้ฉัน แต่มันก็กลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอขยันสุดชีวิต วันนี้ปุ๊มีลูกค้าประจำ มีโต๊ะปิ้งหลายจุด ขายเช้าเย็น รายได้เฉลี่ยวันละ 600 ถึง 1,000 บาท มีเงินเก็บอีกครั้ง และวางแผนจะเปิดร้านหมูปิ้งเล็กๆ หน้าบ้านในอนาคต สล็อตมันเหมือนของหวานที่ใส่ยาพิษ ตอนแรกหวาน แต่ตอนสุดท้ายมันฆ่าคุณ ถ้าคุณยังไม่หยุดวันนี้ มันจะสายไปกว่านี้แน่นอน แต่ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่ แม้ด้วยเงินทุนแค่ 3,000 บาท คุณก็อาจกลับมาได้ หากใครกำลังจมอยู่กับวงจรเดิมแบบปุ๊ ขอให้เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งแสงเล็กๆ ที่บอกคุณว่า คุณก็เลิกได้ถ้าคุณเริ่ม ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ เพราะมันอาจไม่มีจริงๆ จบลงแล้วครับ เรื่องราวของน้องผู้หญิง 3 คน ที่เคยชีวิตพังเพราะพนันออนไลน์ พวกเราทุกคนฟังแล้วได้อะไรบ้าง เห็นไหมครับ เขามีหนี้500,000เขายังกลับมาได้ภายในเวลา 3 ปี และอีกคนนะครับ เล่นการพนันจนเป็นหนี้ เจ้าหนี้โทรทวง แล้วก็ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน และอีกคนนะครับ ก็อาศัยการเปลี่ยนโหมดตัวเองณตอนนั้นก็เริ่มขายหมูปิ้ง จนนำพาตัวเองมีอาชีพ แล้วก็ต่อยอดธุรกิจ จนมีวันนี้ได้ก็คือปลดหนี้หมด แล้วก็มีเงินเก็บ มีครอบครัวที่ดีอีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ชีวิตของคนเราเนี่ย มันไม่มืดหรอก ทุกอย่างมันอยู่ที่เรา ถ้าเราคิดเป็น แล้วไม่คิดจะถอย วงเล็บสู้นะครับ เราต้องได้อะไรจากการทำอย่างแน่นอน หรือจากการปฏิบัติอย่างแน่นอน มันอาจจะได้น้อย แต่ไม่ใช่ว่าไอการได้น้อยของเรา มันจะไม่นำพาเราสู่หนทางแห่งความสำเร็จ แล้วถ้ายิ่งเราทำไม่หยุด ก็คือทำบ่อยๆนั่นแหละทำอย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อว่าในอนาคต เราก็ต้องไปได้ไกลกว่าเดิมอย่างแน่นอน แล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบเรื่องราวของน้องผู้หญิงทั้ง3คน ที่ชีวิตเคยพังเพราะพนันออนไลน์ ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ